เรากำลังจะบอกว่านี่คือปฐมบททางดนตรีของเด็กรุ่นใหม่ของคนเลือดใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ในวงการเพลง
เราก็เลยคิดว่า ทีมทีมเพลงนี่แหละก็น่าจะเป็นสายเลือดใหม่ด้วย เราก็เลยเลือกน้องหกคนที่จะมาทำเพลงให้กับน้องๆ เอ เอฟ ทั้ง สิบสอง วี
ฉะนั้นถ้าไงแล้วก็ขอฝากอัลบั้มของพวกเราด้วยนะครับ Debutant เอ เอฟ หก The Album นะครับ
พบกับอัลบั้ม Debutant เอ เอฟ หก The Album แล้วคุณจะรู้ว่าเราทั้ง สิบสอง คน มีอะไร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว True Moment อีก เอ เอฟ หก นะคะ วันนี้ก็เช้าตรู่มากเลยที่สตูดิโอแห่งนี้นะคะ ก็วันนี้ เอ็ม วี ของอีกถ่าย indoor ค่ะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> ก็สำหรับเพลงอย่าน่ารักกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยว
ใจของฉันมันเป็นของเธอแล้ว
อีกกำลังจะเข้าไปถ่ายเอ็ม วีก็ลองตามไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ต้องทำยังไง เพราะฉันไม่อยากที่จะไปเป็นปัญหาของใคร ไม่อยากให้เธอกับเขาต้องมาผิดใจรู้ไหม ไม่ใช่คนดี
ก็สำหรับ เพลงของอีกนะคะ ชื่อเพลงอย่าน่ารักกว่านี้ค่ะ แนวเพลงก็จะเป็นแนว ป๊อป soul หรือ soul pop ดี <laughs> ก็จริงๆแล้วคือมันเป็น base จริงๆคือมันเป็นเพลงป๊อปอะค่ะแต่คือด้วยความที่ อีกชอบอะไรที่แบบว่าแนวแบบชิลๆแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยอยากให้เพลงนี้มันโยกได้ก็เลยเลือกจังหวะ medium แล้วก็เอาความเป็น soul เข้ามาทำให้แบบดูเพิ่มเขาเรียกอะไรเพิ่มตัวตนของเราขึ้นมาค่ะแล้วก็ยังยังคงมีความสดใสในจังหวะป๊อปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเนื้อหาของเพลงก็ก็จะเป็น คนคนหนึ่งแอบชอบคนอีกคนหนึ่งแล้วซึ่งเขาก็มีคนอีกคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นึกออกปะคะ <laughs> คือชอบคนชอบคนมีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็วันอ่อนไหวอย่างมีสติโดยการที่ ก็ ก็ขอเตือนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็อย่าน่ารักกว่านี้ละกันอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะรักเธอเยอะกว่านี้นะ ระวังตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวจะแย่นะอะไรอย่างงี้ก็แบบแนวเป็นผู้หญิงอารมณ์ดีค่ะเป็นผู้หญิงทันสมัย ก็ทันโลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือจริงๆแล้วลึกๆเขาก็แบบ มันเหมือนเป็นอารมณ์แบบแอบตัดพ้อเนาะเพลงอ่ะเออก็จะสนุกสนุกอะค่ะ
อย่าน่ารักกันกว่านี้ ฉันไม่อยากคิดผิดกำลังตั้งสติขอเธอช่วยฉันที
ก็ก็สาเหตุที่พี่ พี่แทนแต่งเพลงนี้ออกมาให้หนูก็เนื่องจากที่ว่าได้เราได้แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ่อก็แง่มุมในด้านความรักก็จะมีอยู่หลายอย่าง แล้วก็เขาเลือกที่จะหยิบแง่มุมนี้ของหนูออกมาก็เนื่องจากว่าเอ่อบุคลิกหนูจริงๆอ่ะมันมันเหมือนแบบเห็นง่ายแต่เข้าใจยากอะไรเงี้ยเหมือนแอบซับซ้อนอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามุมนี้มาว่ามันจะจะได้ดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนนิดนึงอะไรเงี้ย
ที่ตัวเธอนั้นฉันคงทำไม่ได้ เพราะฉันนั้นควรพอใจกับตรงนี้ใช่ไหม
เอ่อมันก็จะดู ดูให้ เขาเรียกอะไรให้เห็นลักษณะนิสัยของหนูหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบอารมณ์ดีอ่อนไหวแต่มีสติทันโลกใช้เหตุผล มากกว่าอารมณ์หรืออะไรอย่างงี้แต่ซึ่งจริงๆแล้วข้างในอาจจะแบบ นะแอบเขาเรียกอะไรอะ อ่อนไหวและตัดพ้อคือขี้งอนงอนอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือจริงๆแล้วเพลงนี้คือแบบว่ามันก็บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะสำหรับ บ่งบอกตัวศิลปินได้นะคะ
ไม่ได้ดัดจริตแต่เธอไม่มีสิทธิ์มาทำฉันหวั่นไหวไปกันใหญ่
ได้ได้คุยกับพี่แทนเยอะอะค่ะก็ก็ค่อนข้างจะแชร์กันมากกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ลงลงไปทำแบบทำงานกับพี่เขาเลยอะซะทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเอ่อในเรื่องของแบบบางทีคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบพยายามแชร์ว่าเออเนี่ยมันเข้ากับปากเราไหมคำนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นคำนี้จะดีกว่าไหมคะจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกก็เกรงเหมือนกันทำงานกับพี่แทนเพราะว่า คือกลัวว่าเขาจะแบบ ยังไงอะเขาจะคิดยังไงกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเราไปเสนอความคิดเห็นอะไรเงี้ยแต่สรุปแล้วพอทำกับพี่แทนก็แบบว่าสบายใจมากเขาแบบเปิดรับทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกรู้สึกดีมากค่ะแล้วก็เพลงฟังออกมาคือแบบโอเคชิลชอบเลยอะไรเงี้ย
น่ารักกว่านี้อย่าน่ารักกันกว่านี้ ฉันไม่อยากคิดผิดกำลังตั้งสติขอเธอช่วยฉันที
เมื่อกี้เป็นเพียงแค่เบื้องหลังบางส่วนนะคะก็สำหรับการถ่าย เอ็ม วี มันยังไม่หมดเท่านี้ก็เดี๋ยวยังไงรอชมกันช่วงหน้านะคะเจอกันค่ะ